他们没有翻译，所以我要我要当你的翻译。现在，
好，谢谢。
好好好好，呃，他是问我我们就是这个剧就怎么样？
<laughs> 哦，我觉得是一个很很特别的剧。哦，你也了解这个剧，你多介绍几句。
啊，好好，那我介绍吧。ก็ Speed and Love เนี่ยครับก็เป็นเอ่อซีรีส์เกี่ยวกับการแข่งรถแล้วก็มีเรื่องของความรักเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับผมแล้วก็เอ่อก็จะมีเหออยู่มี YuShuXin ด้วยครับผม
การถ่ายทำที่ประเทศไทยบรรยากาศเป็นยังไงบ้างพี่ไมค์
在泰国拍的怎么样？
呃，觉得非常的新的感觉，因为
新的感觉
然后非常非常的觉那个觉得那个故事的内容和泰国当地的
啊。
人文，还有天气，还有场景非常的搭，嗯，我觉得构成几个表演。
เอ่อเขาบอกว่ามันเป็นเอ่อความรู้สึกใหม่ๆครับผมแล้วก็ถ่ายที่ไทยเมื่อกี้ฟังไม่ค่อยชัดแต่ว่าก็จะมีเรื่องของแบบว่าเอ่อความรู้สึกใหม่แล้วก็ค่อนข้างร้อนร้อนร้อนด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ไม่ไม่ไม่ คือไม่
你是不是很容易出汗的？
对，
对
因为我觉得泰国
ไม่ถามที่มันมีความแตกต่างทำงานที่นู่นยังไง
是，
อ่ามีความแตกต่างกับที่ถ่ายที่จีนครับ
การทำงานที่จีนยังไงกับการทำงานที่นี่
呃，他问你就是泰国拍戏跟中国拍戏有什么区别？
我觉得在泰国拍戏，就就像我刚才讲的，我的角色竞招在泰国可能更生命力来，
翻译不了是什么东西？呃，生命
就让它更更真实，
更真实，
更真实，更真实。
คือเหมือนกับว่าเขาอธิบายเรื่องเกี่ยวกับตัวตัว character ของตัวละครครับผมว่าพอเป็นตัวละครที่อยู่ที่ไทยเนี่ยทำให้มีความรู้สึกเอ่อ real มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
เนี่ยแล้วอยากจะลองทำไหมในเรื่องนี้ไหมรับบทเป็นอะไรเงี้ย
ไม่รับบทเป็นคนไทยแต่ว่าเป็นคนไทยที่พูดภาษาภาษาจีนอยู่ที่ไทยแล้วก็เป็นนักแข่งรถมีมีทีมแข่งรถของตัวเองแล้วเราก็พยายามจะจีบเขาเข้ามาอยู่ในทีมแข่งรถของเราอะไรอย่างเงี้ยผมแล้วก็เรื่องนี้เนี่ยคือไมค์ก็จะเป็นคนเอ่อเรื่องนี้เนี่ยคือไมค์จะเป็นการใช้เสียงของตัวเองพูดภาษาจีนเป็นครั้งแรกครับผมจะมีพูดทั้งภาษาจีนและภาษาไทยด้วย
และพี่ไมค์เองมีแนะนำอะไรเพื่อนไหมคะเพราะว่ามาถ่ายทำที่ไทยภาษาภาษาอะไรอย่างเงี้ยมีแนะนำบ้างไหม
เออ
เอ่อจริงๆต่อให้เป็นการถ่ายทำที่ไทยแต่ว่าเรา
มีทีม
เป็นการพูดภาษาจีนทั้งหมดเลยครับผม
มีสอนภาษาไทยอะไรเพื่อนบ้างไหมเพราะว่ามาไทยก็แฟนคลับไทยก็น่าจะเยอะเหมือนกัน
他问他问你就是我有没有教你什么泰语？
有啊，呃，สวัสดีครับทาง
อ่า
โฮส何语啊，
我是
我是我是何语
ไม่เคย
ดีใจมาก
，and นี่
ดีใจที่
ดีใจที่
ได้มาที่ไทย
ตามมาที่ไทย
ครับ
ครับ
หล่อมากๆครับ
อ่า
เรามากมากครับ
ไม่ถามว่า
อ๋อ
啊，来来来，啾啾。
อ่าแล้วก็มาถามคนที่ความรู้สึกที่ได้มามีโอกาสได้มาเจอแฟนคลับในชาวไทยเป็นไงบ้าง
呃。
呃，有机会能见到泰国的粉丝，你们有什么什么感觉？
เป็นแฟน
啊，我今天有见到，觉得特别热情，
热情
然后让我笑得有点合不拢嘴了都。 <laughs>
ก็คือเอ่อมีความสุขมากแล้วก็ทำให้เขายิ้มยิ้มได้มากๆเลยครับ
มีโอกาสได้ไปเที่ยวที่ไหนบ้างไหมครับวันมาเมือง
เดี๋ยวผมผมแปลให้ไหมครับ
อ่ะ
来到我们
เอ๊ะ
啊。
<laughs> 来到我们泰国有没有机会到呃别的地方，泰国的别个城市、别的府去旅游呢？有没有？
啊好好
呃，我希望以后有机会不在工作的时间过来好好的体验泰国的旅游业，还有泰国的人文、泰国的文化，
ครับผมนะครับ
泰国每个美丽的地方，我希望都能去
ครับ
亲临一下。
แต่ว่าถ้ามีโอกาสนะครับ ถ้าไม่ได้มาทำงานที่ไทยนะครับ ก็อยากจะมาเที่ยวนะครับ ที่เมืองไทยมีสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ รวมถึงว่ามาดื่มด่ำกับอาหารไทยวัฒนธรรมไทยนั่นเองครับ
ชอบอะไรที่สุดในในในเมืองไทย
在泰国这边你你最
ระหว่าง
最喜欢的是什么？
最喜欢的东西是什么呢？泰国这边
好吃的。
好吃的อาหารอร่อยครับ
ของอาหารอร่อย
还有吗？
เออมีมีอะไรที่เมนูอะไรที่พี่โปรดเป็นพิเศษไหม
呃，还有泰国的我的兄弟
อ๋อ
Mike。
อ๋อแล้วก็โทนี่ก็คือพี่ไม้นะครับ
<laughs>
ก็คืออ่าเป็นพี่น้องกัน那在泰国这边你有尝到泰国的哪一道菜，就是让你觉得非常非常的好吃？
อ่าอ่า
我觉得在路边遇到的每一家小店进去体验它当地的那种有图片的那种吃的都挺好吃的，
ครับเขาบอกว่า
很有地方特色，special。
ครับผมอาหารที่แบบ the street นะครับแบบที่ไปแล้วข้างทางอะไรอย่างเงี้ยที่แบบดูรูปแล้วจิ้มเอาอ่ะบอกว่ามันมีเสน่ห์แล้วก็อร่อยหมดเลยครับ
อืม
เออเขาจะชอบไปกินอาหารข้างทางครับใช่ อร่อยอร่อย
พี่ไม่พาไปไหนมาบ้างนะครับ
จริงๆเรามีไปถ่ายรายการพวกเอ่อรายการเรียลิตี้กันมาด้วยครับผมแล้วก็จะมีไป ไปทะเลกันมาด้วยอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็เอ่อไปกินอาหารข้างทางบ้างอะไรอย่างนี้บ้างครับผม
ทะเลเมืองไทยเป็น
ไปตกปลาด้วยเอ้ยไม่ใช่ตกปลาตกกุ้ง
ไป
ตกกุ้ง
ตกกุ้งโอ้น่าที่รักประสบการณ์การตกกุ้งหน่อยสิ
ผมมันชื่อชื่อ เตี้ยวเชียวอ่ะ
呃，钓虾了。
เตี้ยวเชียวอ่ะ
钓虾了呢，
อ่ะ
对
可以给大家分享一下吗？就是钓虾的体验。
呃，一开始的时候我没钓上，很紧张。我把那个钓虾的那种享受的过程变成了比赛的感觉，
อ่ะ
อ่า
最后钓上来了，终于心里面舒坦了。
แต่ว่าประสบการณ์ในการตกกุ้งนะครับ ตอนแรกตกไม่ได้ ก็เลยรู้สึกว่ารู้สึกไม่ค่อยโอเคแล้วเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเอาแบบการดื่มด่ำในการตกกุ้งเป็นแรงผลักดันว่ายังไงก็ต้องตกให้ได้ และสุดท้ายคือก็ตกได้ก็เลยยิ้มได้แล้วครับ กับการตกกุ้งนั่นเองครับ
อ่ามีมีที่
ให้ฝาก เดี๋ยวให้คนของซีรีส์ได้
啊，吉利呢？
ก็
就是啊，
ผมไม่ได้
ความน่าสนใจของซีรีส์เรา
请大家呢，呃，就说一些关于呢这个项目的的特点，就是让粉丝关注一下。
รอติดตาม ไหนเล่นไม่ได้
ขอบคุณได้ไหม
呃，我说你翻译。
啊也可以吧。
啊，我觉得《Speed and Love》这个项目是结合了大家的对于偶像剧的各种的想象，还有你们想象不到的东西，比如说有也从兄妹之间最后产生感情，但当然是不是亲兄妹，然后还有包含了我们俩有比赛赛车，还有拳击，我们俩还有拳击，还有各种各种充满着竞技的东西，我觉得会让人看起来特别国际的一个项目啊。我觉得每位观众可能喜欢的因素在《Speed and Love》里面都会有。简单说。
จำไม่ได้แล้วว่าเขาพูดอะไรคือเขาบอกว่าเขาคิดว่าเอ่อ
ครับ
Speed Love เรื่องนี้เนี่ยก็คือมันมันจะมีทั้งที่ทุกคนคิดว่าคาดหวังไว้อยู่แล้วกับสิ่งที่ไม่คาดคิดถูกไหมผมแปลถูกเนาะนี่ภาษาจีนยังยังได้อยู่เอ่อแล้วเมื่อกี้เขาพูดว่าเอ่อมีทั้งเรื่องที่อาจจะดูเหมือนเป็นพี่น้องกันแต่ก็ไม่ใช่ใช่ไหมเขาพูดอย่างนี้ถูกไหมอ่าแล้วก็เอ่อมีทั้งเรื่องของการแข่งรถระหว่างเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็จะมีความตื่นเต้นหลายๆอย่างในเรื่องพวกนี้แล้วก็แล้วก็อะไรนะเมื่อกี้เขาพูดว่า
แล้วก็นะครับซีรีส์เรื่องนี้นะครับจะเป็นซีรีส์ที่กับมีไอดอลนะครับแต่ว่าจะให้ทุกคนสัมผัสได้ถึงความแตกต่าง
อ่าจะมีความ 偶像剧
แบบที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อน
อืม
偶像剧คือมันจะมีความเป็นแบบว่าซีรีส์วัยรุ่นแต่ว่ามันก็จะสัมผัสได้ถึงความแตกต่างครับผม
ครั้งนี้เขามาอยู่เมืองไทยนานกี่วัน
这次来到泰国待几天？
带几天
明天就得走了。
明天得走了
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็กลับแล้วครับ
พรุ่งนี้กลับแล้วครับใช่พรุ่งนี้กลับแล้ว
มีอะไรอยากจะบอกแฟนๆชาวไทยไหม
有什么想对泰国的粉丝们说的吗？
Uh, thank you, thank you for support, and I feel so warm for you. I love this place. I love you guys.
ไม่ละ พี่ไม้พี่ไม้สอนสอนหน่อยประโยคช่วงนี้อ่อนๆ
อ่า
อ่า
แฟนคลับชาวไทยเอ้ย
อ่อนอ่อนอ่อนพี่สาวหน่อย
แฟนคลับชาวไทยเหรอ
ค่ะ
พี่สาวครับ
撒撒
พี่สาวครับเหรอ
撒娇一下，撒娇一下。
สาวครับ
撒娇一下พี่สาวครับแล้วไงต่อแล้วอ้อนภาษาไทย
เออ ใช่ก็แบบให้พูดว่าเอื้อยเอื้อยครับ
แค่พี่สาวครับ เอื้อยครับ
เอื้อยครับ
ด้วยครับ
พี่สาวครับเอื้อยครับเนี่ยเหรอ
ใช่ใช่แต่ว่าเป็นคำว่าเอื้อยครับ
แปลว่าอย่างอ่ะ
ก็แปลว่าพี่สาว
ด้วยครับแต่ว่าพี่
พี่สาวนั่นแหละเอ้
นั่นแหละ
สาวครับ
ยครับคือพี่สาวนั่นแหละ
อ่อน
อ๋อเอื้อยครับเหรอ
เอ้ยครับแต่ต้องอ่อนอ่อน
โอเค
เป็นพี่สาว
เอื้อยครับ
เอ้ยครับ
เอื้อยครับแล้วไงต่อแค่นี้
ๆก็ ดูดูซีรีส์ดูอะไรก็ว่าไปดูผลงาน
ดูซีรีส์ผมด้วยนะครับเนี่ยเหรอเอื้อยครับโอเค我教你เอื้อยครับ
ได้ครับ
不是เอื้อย
ได้
เอื้อย
อ่อนอ่อนอ่อนหน่อยอ่อนอ่อนหน่อย
ได้ได้ ได้
然后
เอื้อย
你的声音要เอื้อยครับ
ได้ครับ
浪漫一点เอื้อยครับ
ได้ครับ
啊，你好的你好的เอื้อยครับ
ได้ครับ
ดูซีรีส์
ดูซีรีส์
ผม
ผม
ด้วย
ด้วย
นะครับ
นะครับ
อ่า
哎，就是呃，姐姐，请你多多支持我们的剧。
多多啊。
对，是的，
โอเคขอบคุณค่
是啊。
ขอบคุณค่ะ
ะ
ขอบคุณครับ
ครับ谢谢ขอบคุณครับ
อินเสิร์ตนะคะ